สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้เรามากันหลายคนเลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมตั๊กนะครับ
สวัสดีครับ ผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมเบสพาลุยนะครับ
สวัสดีครับ จินดาครับ
ครับผมก็ฝากเข้าไปติดตามทั้งสี่ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาพี่ๆนะไปนอนต้นไทรใหญ่กันครับ ที่พี่ตั๊กเนี่ยเจอผีป่ามาแกล้งนะครับผม
ใช่เป็นเป็นไฟกลางป่านะ
ครับผม
ใช่
ผมก็อยากจะมานอนดูนะครับว่าจะเจออย่างที่พี่ตั๊กมาเจอหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับผมต้องบอกพี่เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกปล่อยๆนะครับพี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงแล้วนะครับ เราเดินมาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้เราทั้งห้าด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเลยครับผมไป โอเคครับพี่ๆตอนนี้นะครับผม
สวัสดีที่ท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ
ฝนเนี่ยก็ตกนะครับผม
ก็วันนี้มากันสี่คนนะครับ
อ๋อ
คราวนี้เราจะมานอนต้นไทรนะครับ
นี่เลยทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผมประมาณ
ก็วันนี้ก็มากับ
ห้าโมงแล้วนะครับผม
มีพี่ตาพี่จินดานะครับ
ฝนเนี่ยก็ได้ตกนะ
แล้วก็เบรกคนเดินป่า
อุ๊ย
นอนต้นไทรกันอีกครั้งครับ
นะฮะ
ตกหลุมรักเลย
แล้วก็มีเพื่อนจากห้วยไผ่คนหนึ่งชื่อว่า
ไม่รู้ว่าเป็นนาง
เป่า
เปาพี่ชื่ออะไรครับ
หรือว่า ผีป่าครับเราเจอ
เปาเดินสำรวจป่าล่าผีครับ
นั่ง
ก็อย่าลืมไปติดตามพี่เขาด้วยนะครับทุกคน
จ้ะวันนี้เรามากันหลายคนเลยนะครับทุกคน
ทั้งหมด ห้าคนเลยนะครับ
โหวันนี้เราจะไปนอนต้นไทรนะครับ ที่พี่ตักเนี่ย ได้เจอผีป่ามา
ตอนนี้ก็มืดมากแล้วนะ
สวัสดีครับผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับ
นะครับผม
อากาศมืดนะครับ เพราะว่าเราเดินทางมาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ
ใช่ตอนนี้ฝนตกไง
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแล้วทุกคน เออโห อากาศมืด
โหแต่ว่ามืดแล้วนะ
มืดมากเลย
เพราะฟ้ามันครึ้มนะครับทุกคน
แล้วก็มากับน้องเบสด้วยนะครับ
ครับผมเบสคนเดินป่าครับ
ครับแล้วก็น้องเบส
ทางนี้พี่ทางนี้ไง
ทางไหนต้นไทรอยู่ทางไหนพี่ตัก
ไปเรา
เร็วเริ่มเริ่มมืดแล้ว
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครอยู่
ไป
รีบเดินทางนะทุกคนตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วนะเริ่มจะมองทางไม่เห็นแล้วนะ
ทางไหนก็ จะเดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับตามพี่ตั๊กไปเลยนะ
ฝนก็ตกมาปล่อยๆด้วย
เดี๋ยวเราจะหลงไปมากกว่านี้นะ
ทางไหน
นี่ก็มืดแล้ว
โหมืดแล้วเราเราต้อง
อ๋อฟ้ามืดมากนะครับทุกคน
เล็งขาละ
เราเดินทางมา ตั้งแต่บ่าย
ไม่ใช่ไม่งั้นถึงนานแล้วฝนตกไงเราต้องแบบ
ทุกคนเราก็เลยหยุดพักกันด้วยไง
ใช่
ต้องหลบฝน มันก็เริ่มตกปล่อยๆ
เดินทางกันไกลมากนะทุกคน
เพราะอาจจะไม่ชัดนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะ
ปวดขาไปหมดเลยนะครับ แล้วเดินมาตั้งแต่เที่ยงครับมาถึงนี่ก็ สี่โมงครับทุกคน
ตรงไหนพี่ตั๊ก
ข้างหน้าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
ใกล้ถึงแล้วใช่ป่ะ
ทางโล่งมากเลยระวังงูด้วย
อ่าเราต้องระวังงูอ่ะเพราะฝนเนี่ยก็เพิ่งหยุดตกไปตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะ
เริ่มมืดแล้วดิขอไปถ่ายแล้ว
โหทุกคน
ในกล้องก็อาจจะดูสว่างสว่างหน่อยนะครับ นี่ก็จะมองไม่ค่อยเห็นทางละ
ต้องใช้ไฟฉายหน่อย
ไม่ใช่แล้วพยายามพวกใครดีกับ เกียร์เดินป่า
ครับผม
โอเคหาต่อเร็ว เดี๋ยวมืดก่อน
ถึงแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเจอ
อ่ะแล้วผมก็ใช่มา
ป่าหรือว่านางไม้อีกหรือเปล่า
นี่เราก็มากัน
ได้เตรียมไฟฉายมาเปล่าเปล่า
ได้แต่ไม่ใช่เหรอ
เอามาเพื่อนเอามาเอามา
ในต้นไทรนะครับ
อ๋อ
เรามาลองของ
อ๋อครับ
ใช่ไหมรอบที่เราพี่ตั๊กมานี่เจอ
ว่าตอนนี้
คนอยู่บนต้นไม้แกว่งขาใช่ไหม
ใช่เป็นผู้หญิงนะ
ห้อยขาลงมาเลยครับไม่
เป็นผู้หญิง
นะที่ผมยาว
ใช่เป็นผู้หญิง
ตอนนี้ก็
ผมยาวเลย
อืม
คน
ไม่รู้วันคืนนี้เราเจอเราเจอของดีมาแล้ว
ที่ดี
ก็วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะ
คงจะใช้
มาพิสูจน์เหมือนกันนะครับผมเหมือนที่พี่ตั๊กมานอนนะ
ไปถึงยังพี่ตั๊ก
โอเคถึงแล้วถึงแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่เรียบร้อย
โอ้ยถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ถึงต้นไทรใหญ่แล้วนะทุกคน
แล้ว นี่นะ ยังหลอนเหมือนเดิมทุกคนกลางป่าลึก
ใช่
เราจะเดินไปเรื่อยๆ
พวกต้นโพต้นไทรเนี่ยเอาเออโห เคยมีเอาแบบว่าต้องดูกันว่าจะมีแบบ
เรานี้ต้องระวังงูเป็นอันดับแรกเลยนะครับผม
ใช่เราโอเคป่า
ต้นอย่างใหญ่เลย
โอ้โหเรามาโอ้โหมืดละ
มืดเลย
เรามาถึงก็มืดเลยนะ
ยังดีนะที่ยังไม่หลงทางยังไม่มืดก่อนเนี่ย
ใช่
ยังดีเรามาถึงก่อน
ป้ามาเร็ว น่าถึงละ
ฉันก็เริ่ม
เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องรีบกางไฟชิดก่อนพี่ตั๊ก
ใช่รีบกลางแล้วก็หา
ที่ผูกเป
โหแต่ว่าฟืนนี้มันจะ
โอ้โหจะก่อไฟติดแบบนี้
เดี๋ยว
มันจะก่อไฟได้ไหมเนี่ย
ใช่เราต้องรีบก่อไฟเหมือนกัน ไล่ยุงไล่สัตว์ป่าได้นะทุกคน
นี่จะเป็นรอบๆทุกคนเนี่ยเบ้มาดูดิมันเหมือนข่าเลยนะ
เออเหมือนขาเลยเลย
เนี่ยไม่ใช่เลย นี่ก็เป็นร่องรอยที่มารอบที่แล้วนะ เนี่ยเบ้เป็นเหมือนแบบข้างในจริงถ้าแบบ คือมีคนเขาอยู่ได้เลยอย่างเงี้ย
อืม
ดูดิ ลากมันอะ
อ๋อ โหทุกคนดูต้นนี่
มึงเชื่อไหมว่ารอบที่แล้วอะกูเจอข้างบนนี้แหละ
ใหญ่มาก
ใช่เหรอ
ใช่เราเจอห้อยขามาเลย
ห้อยขาลงมาแบบจ้าๆเลยอะ
มามาคืนนี้มาลุ้นกันเลยครับผมว่าเราเนี่ยจะเจอเหมือน
มันก็ได้นะครับคนเข้าไปอยู่
ใช่
พี่ตั๊กเจอบ้างนะครับผม
ได้นะครับสามารถหลบฝนได้เลยนะทุกคน
คือเรามาสองคนมันเละเหมือนว่ามันเลยกล้าอ้ำเราไง
แต่ถ้าเป็นผมผมก็คงจะไม่เข้ามาหลบฝนนี่นะครับอันตราย
คือเรามากันสองคนมันเลยกล้าหลอกเราแต่วันเนี้ยเรามากันห้าคนเลย
นี่นะ เป็นหน้าเราไม่ใช่
ไม่รู้มันออกมาเราเห็นไหมนะ
เป็นต้นใหญ่มากนะครับทุก
ต้นใหญ่จริงทุกคนต้นใหญ่จริง
เนี่ย
เป็นไงเพื่อนเป้
เอาเรื่องอ่ะกว่าจะมาถึงนะ มืดเลยนะทุกคน
มืดเลยนะทุกคน
อืม
นี่ครับรอยพี่ตั๊กก็ไฟใช่ป่ะพี่
โอ้ความจำเป็น
ใช่แล้วก่อไฟตรงเนี้ย
นั่นนี่ครับรอยพี่ตั๊กนะครับ
ความจำเต็มเหรอ
ไม่เป็นไรขอเช็คใหม่นะเปล่านะ
อืม เป็นลบ
แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะก่อไฟได้หรือเปล่านะ
อะไรที่ไม่จำเป็นก็ลบเลยพี่นะ
อืมลบออก
เราจะเจอปัญหาบ่อยนะทุกคนเรื่องพื้นที่เนี่ย
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา
มาก่อไฟแล้วก็รีบ
มาก่อไฟก่อนดีกว่า
กางไฟชีตแล้วก็ผูกเปกันเลยดีกว่าครับผม
ต้องต้องไปเช็ด โอเคทุกคน ไป
ในการท่าไหนอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันนะครับ ตั้งโดนแบบนี้
ก็โอเคครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราก็ได้กางไฟชีตนะครับผมแล้วก็ผูกเปกันแล้วนะครับผม นะตอนนี้ก็ฝนก็ตกปล่อยๆนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยฝนจะตกหนักบอกนะครับผม นี่ ปัญหาของเรานี่ก็คือ
ไฟนะ
ไฟนะครับผม
ปัญหาใหญ่เลย
ก่อไฟติดยากมากเลย
ใช่
ปืนเปียก
อ่าฟืนเปียกเนี่ยแหละเราจะเห็นปัญหานี้กันบ่อยนะครับผม การนอนป่าแบบเนี้ย แล้วก็ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะเจออะไรเปล่านะครับผม อีกอย่างนะครับ เราเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรกินแล้วนะเพราะว่าเรานี่ก็ได้เตรียมของกินนะครับผม
ใช่
มาจากบ้านเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยปอตีตี
ได้ไหม
พูดจามา พูดจา
โหไม่รู้ว่าจะติดเปล่านะทุกคน
ไป
อย่างรัดนี่เราต้องพกมานะไม่พกมาก็
มา
คงจะก่อไฟไม่ติดแล้วแหละ
จริงๆมันแท่งแมกนีเซียม
ทุกคนดูดิ อีกอย่างนะไม้เนี่ยแห้งผุหมดเลยนะครับผมแห้งแล้วก็เปียก
ไม่รู้จะติดไปนะต้องรอลุ้นก่อนนะ
นี่
เนี่ยเดี๋ยว
เอามี
เราก็ผูกนู่นส่วนเบสนี่ส่วนผมพี่อินดาแล้วก็พี่ตั๊กก็ผูกกันตรงนี้นะครับผม
อ๋อ
เอาต่อออกไปเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวหลัง
ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยมาเจอกันตอนมืดเลยนะครับผม ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ได้นั่งพักแล้วก็ได้นั่งกิน ขนมขนมกันเสร็จแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับ นี่ทุกคนมืดไวมากเลยนะครับพี่ๆนะส่วนเพื่อนเปาก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับส่วนเบสก็อยู่นี่นะ ส่วนพี่ตาก็นอนอยู่ข้างๆผมนะกับพี่จินดานะครับผม กำลังนั่งกินข้าว เอ้ยไม่ใช่
เพื่อนผม
กำลังนั่งกินขนมมาเลยนะครับผม เออ ไม่รู้ว่า คืนนี้เนี่ยเราจะเจอ อะไรบอกนะครับผม
ไม่เจออะไรเลยนะยังไม่มีอะไรปกติ
ใช่ ตอนนี้คือแบบเสียงเนี่ยเงียบกริบเลยนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
ถ้าไม่เจออะไรผมก็อยากเจอคนนะ
ใช่ก็ มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับผมว่าคืนนี้เนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกัน ตอนนอนเลยนะครับผม ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะเข้านอนกันแล้วนะครับผมก่อนที่จะไปเข้านอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเนี่ยมาดูต้นไทรกันก่อนนะครับผม นะนี่เลยนะครับพี่ๆ ต้นไทรนี่คือแบบน่ากลัวมากเลยนะครับต้นใหญ่มาก นะเห็นรอบที่แล้วเนี่ยพี่ตั๊กมานอนใต้ต้นไทรนะครับเห็นคนเนี่ยนั่งอยู่บนต้นไทรนะครับผมเป็นผู้หญิงผมยาวนะครับ นะไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยผมจะเจออย่างที่พี่ตั๊กเจอรอบที่แล้วเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ โหพี่ๆฝนก็ตกปล่อยๆนะ ดูต้นไทรดิพี่ต้นใหญ่มากเลยนะครับผม ดูพี่สังเกต รากของมันนี่รากของมันนี่ใหญ่มากเลยนะครับผม เหมือนขาคนเลยอ่ะ โอ้ย ถ้ามานอนคนเดียวนี่มีหลอนนะครับผม ก็โอเคพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเข้านอนกันเลยดีกว่าครับผมถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะลุกขึ้นมาถ่ายพี่ๆดูนะครับผมโอเคครับผม พี่ตั๊ก
อืม
พี่นะ
อืม
เปา
อะไรอะไรอะไร
เปา ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรวะ เสียงว่ายเที่ยงคืน
เฮ้ยกี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เที่ยงคืนแล้ว
โอ้โหเที่ยงคืนแล้วนะทุกคน
เที่ยงคืนกว่าแล้ว
เที่ยงคืนแล้ว
ได้ยินเสียง
<coughs> เหมือนจะเป็นหวัดเลย
อะไร มีอะไร
ได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงอะไรเบ๊
ไม่รู้อะ เหมือนเสียงคนกระทืบเท้าเลย
ฮะ
เสียงคนกระทืบเท้า
ลมก็แรงด้วย
อืม ต้องนอนสักหน่อยแล้ววะ เสียงมันถักตรงไหนวะ หรือว่าเหมือนรอบที่แล้วเลยวะ
อืมหรือว่าเหมือนรอบที่แล้วอะได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าไปมาเนี่ยตรงเนี้ย
เปิดดูดิเปิดดิ
เปิดไม่ใช่ดิ
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเบส
นะ
เบสตื่นยัง เสียงอะไรเว้ย
น้องเปล่าไหม
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าแถวๆเนี้ย
อืม
โอ้โหตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะเมื่อกี้กำลังหลับได้ที่เลยนะทุกคน
ปิดเหรอ เออฝนตกบ่อยๆนะ
ฝนตกปล่อยๆอย่างนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับผม
นอนจัดเลย
อืม
เนี่ยลงไปหาส่องดูดิเป็นสัตว์ป่าปะ
อืม อืมแผลก็เอาต้นสายไป
ได้ยินเสียงเท้าใช่ป่ะ
เออพี่ตั๊กได้ยินกันไหม
ไม่ได้ยินเลยว่ะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะได้ยินเปล่านะครับทุกคน
อืม
แต่มันพวกผมนี้ได้ยินแบบชัดเจนมากนะ
ใช่เหรอ
อืม
เบาได้ยินไหม
ได้ยินเพื่อนได้ยินเสียงแบบใจเลยเลยเว้ย
แบบได้ยินเสียงใกล้มากนะทุกคน
ไม่บอก เสียงอะไรไหนวะ
เนี่ยผมได้ยินมาจากทางเนี้ย
อืมฝนตกบ่อย
โอ้ทุกคนดูฝนตกปล่อยๆนะ บนต้นทราย
ๆ
เฮ้ย
อะไร
เสียงตรงไหนวะเสียงตรงไหน
เฮ้ยเสียงมาจากไหนไม่รู้นะทุกคน
เดี๋ยวทุกคนได้ยินเสียงวะ
มันผมได้ยินเสียงมาทางนี้นะ
ไม่ได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน
ครับทุกคน
เฮ้ยเบ เบาเนี่ย หรือว่า หรือว่า
เนี่ยตัด
หรือว่าเหมือนเดิมวะเบ หรือว่ามันอยู่บนต้นไม้เหมือนที่กูเห็นรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วเราเจอตรงเนี้ย
อ๋อ
นะหรือว่าหรือว่า
ไม่เจออะไรเลยนะ
ไม่เจออะไรเลย
หรือหรืออ้าว
รอบก่อนที่เรานอนเนี่ยเจอตรงนี้เลยอะ
ไม่เจอป่ะเฮ้ยแล้วเสียงอะไรวะ
เออเจออะไรเนี่ย
ตอนรอบผมเจอตรงนี้นะ
โอ้โหทุกคนฝนตกแรงมาก
ฝนตกแรงมากนะทุกคน
วันนี้ฝนก็ตก
เริ่มหนักแล้ว
อืมเริ่มแรงแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าสัตว์ป่าวะ
ใช่
ฝนเริ่มตกเลยนะไม่รู้ว่าสัตว์ป่าวะ
อันตรายมากนอนในป่านี้ฝนตกแบบนี้
โหทุกคนไฟเราก็ดับแล้วนะ
เสียง
เราจะทำให้ไฟเราดับไม่ได้เลยนะครับผม ถ้าไฟดับเนี่ยแย่เลยนะครับผมในป่าเนี่ยไม่รู้ว่ามีสัตว์ป่าสัตว์ดุร้ายอะไรบ้างนะครับ
ใช่ผมว่าคืนนี้ต้องย้ายไปนอนเลย
นี่นะ น้องเปาครับเบสก็จะนอนข้างนอกนะครับ
อืม
สงสัยคืนนี้เราต้องย้ายมานอนแล้ว
ไฟเริ่มดับแล้วนะผมตกนะพี่นะ
ฝนตกอืมฝนตกนะ
ฝนตกแบบนี้อันตรายมากนะครับ
เออ จะเอาไงเนี่ย ไปเดินตามหาเสียงหรือว่าไง
ไม่น่าเจอแล้วพี่
ไม่รู้ดิเมื่อกี้เราได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย เราอย่าเราเนี่ยอย่าออกจากที่แคมป์ปะ
ออกมาข้างนอก
ไม่กล้าเอาไปไกล
เออ
อันตรายนะฝนตกเนี้ย
ทุกคนดูดิมันตกบ่อยๆ
ฝนมันตกดีมากครับทุกคน
ผมมีเรื่อง
ตก
อีกไม่นานเห็ดเนี่ยก็อาจจะขึ้นนะ
เราไม่เจออะไรนะ
อืม
อืมไม่เจอต้นไทรก็ไม่มีนะ
อืมไม่มีอะไร
รู้ว่าผีอำนะ
ฝนตกแรงจัดเลย
โอ้โหทุกคนฝนตกแรงมากไปเข้าร่มก่อน
ฝนตกแรงมาก
ตกหนักที่นี้เนี่ยปะ
เขาล่มว่ะโอเคครับ
ผมว่าเขาลงมันก็นะทุกคน
ไปเข้าไปเลย
ฝนตกนะ
โอ้
ไม่มีแล้วเนี่ย
มึงก็ปลุกแม่งปลุกกูมั่วเลยอะไรฮะ
มันต้นเฮ้ย
อะไรเบ้
อะไร
ใครวะพี่ตั๊ก
ไป
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
ทุกคน
อ้าว
หายไปแล้วครับเฮ้ยผมทำมา
เฮ้ย
ไอ้ปองมาดูดิ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เบาๆเบาๆ
เฮ้ยไอ้ไอ้เบี้ยตรงนี้ที่กูเจอคืนนั้นอะ
เฮ้ยมันชี้หน้าเรานะ
เฮ้ย
ชี้ลงพื้นเลยนะครับ
อยู่บนต้นไทรนะทุกคนผมสีนางด้วยนะทุกคน
ผีป่าหรือว่านางไม้ตัวเนี้ย
โอ้ยไปนะ
ผมยาวเหยียดเลยนะครับ
เราไม่กลัวนะเรามากันห้าคนนะ
ทุกคนเมื่อกี้ฝนจะใส่
ไม่กลัวนะ
กล้องผม
อุ้ย
ทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะนะ
อุ้ย
นั่นน่ะ
อันตรายนะทุกคน
ทุกคนเห็นได้ปะ
เห็นเห็นเห็นนี่นั่นน่ะ
โอเค
ไอ้ตัวนี้นะเบ้ที่กูมาเนี่ยเปา
ผมยาวเหยียดเลยทุกคน
โอ้โห
มันชี้หน้าเรานะพี่ตั๊ก
ดำเมี่ยงเลยอะ
ตัวนี้เนี่ยเจอเอ้ยโอ้ผมยาวมากเลย
ผมอะ
มัน
เฮ้ยไป
มันมันโม่เฮ้ย
เอาไงดีวะพี่ตั๊ก
เฮ้ยมันเขาจะลงมาเลยพี่
ไม่จะลงมาแล้ว
มันทำท่ามันจะลงมาหาเรานะทุกคน
เอาไงพี่
ยังไงวะ
เบ้
มาหลบหลบหมดมันตก
เอาไงวะ
พี่ตั๊กลองขึ้นไปดูไหม เอาหายละ
ไหนเอาเอาเอาเฮ้ย
ไหน นู่นหายแล้วครับ
เอาเบะมันหายไปไหนวะ
เอาไงวะเบ้
ไม่รู้ด้วยมันหายไปแล้วนะพี่
กูว่า กูอยากพิสูจน์ว่ะ
ไป
อะไรนะ
อยากพิสูจน์อะ
ไปไหนแล้ว
โอ้เป็นหนึ่งกล้องเบอร์ฝนตกใส่โทรศัพท์อะ
ว่ารอบนี้กูมามากันเยอะว่ะ
ตรงนี้นะครับ หายไปแล้วนะพี่นะ
เอาจริงค่ะตั๊ก
อืมที่มือน้องอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
เดี๋ยว กูขึ้นไปดูกันได้เพิ่งรอ
เลยนะครับ
รอล่างแหละ
เราได้ระวังมึงลื่นนะมึง
กูขึ้นไปดู
ฝนตกด้วยนะครับทุกคน
ฝนตก
จะขึ้นไปเหรอ
เออ
ฝนตกด้วยนะครับ
ลองขึ้นไปดูดิ แปลกใจเหมือนกัน
เดี๋ยวขึ้นไปดู เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูทุกคนผมมารอบเนี้ยคือผมมากันเยอะไง
วันนี้ครับ
ผมไม่กลัวรอบนี้ผมมากันทีละสองคนผมก็เลยไม่กล้าไง
เดี๋ยวพี่ตาเขาจะ ขึ้นไปดูนะ
ก็เลยนอนนิ่งเลย
โอเคครับผม
ตอนนี้ไปตอนนี้วันนี้ผมมากันเยอะ
โหหายไวมากเลย
โอเค
ไม่รู้หายไปไหนนะฝนก็ตกหนักด้วย
ลองขึ้นไปดูดิพี่ตั๊ก
เอาเบ๊ถือกล้องพี่นะ
ไม่เจออะไรเลย เดี๋ยวพี่ตั๊กเนี่ยจะขึ้นไปดู
เออ ไปช่วย
ถือไฟฉายดิจะถือไฟฉายขึ้นไปเลย
เยอะเลย
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูนะ
นี่นะครับฝนตกนะพี่นะ
เอาพี่เดินระมัดระวังนะ
ไม่เป็นไร
พื้นที่เต็ม
มันลื่น
พื้นที่เต็มอีกแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรไปพี่ตั๊กขึ้นไปเลย ขึ้นไปพิสูจน์เลย
มา
เอาให้รู้ไปเลยนะ
เดี๋ยวพี่เย็นเลย ไปที่
โอ้ฝนตกอย่างนี้นี่แย่เลยนะทุกคน
ตกหนักมากเลยนะตอนนี้เริ่มหนักขึ้น
ขึ้นได้ไหมอะ
อืม เออเดี๋ยวพี่ตาเขาไปดูนะ
ระวังลื่นนะมึง
ว่ามันคืออะไรกันแน่นะ
เดี๋ยวพี่ตังเนี่ยเขาขึ้นไปด้วยนะครับ ไปเจอหรือเปล่า
ตื่นหมดเลยนะพี่
อุ๊บ
ที่เรา
ทุกคนดูต้นไทร
ดูเลย คือเราเดินไปถึงแล้ว
ไม่เห็นต้องมาทำอะไร
เจออะไรเปล่า
ไม่รู้เจออะไรหรอวะ
เจออะไรไหมพี่
ไม่รู้นะเว้ย
พี่เจอ คุณพี่พี่เอาเขาไม่เจออะไรเลยนะพี่
ไม่เจออะไรเลยเหรอ
เออ
เจอไหม
ดูก่อน
โหทุกคนฝนตกแรงมาก มีป่ะ
เดี๋ยวว่า
ถ้าไม่เจอก็ลงมาพี่ตั๊กฝนตก
ไม่เจออะไรเลยเฮ้ย
อันตราย ฮะ
มันหายไปไหนวะ
ใช่เหรอ
ไม่เจออะไรเลยอะ
ลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวฝนตกหนักแล้ว
ลงมาลงมา ไปหลบฝนก่อนพี่นะ
นอนก็ได้พี่ต้นไทรมันอันตรายพี่ ก็ไม่เจอนะครับพี่ตักขึ้นไปไม่เจอเลยนะ
โอ้ลื่น
โอ้ มีใครส่งไฟไหมคะ
พี่ตั๊กมีไฟอยู่
เอานะครับแต่ผมก็
มีไฟ
โอเคเดี๋ยวรอให้พี่ตั๊กลงมาก่อนก่อนนะครับผม ให้พี่ตั๊กลงมาก่อน ก็โอเคครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยพี่ตั๊กเนี่ยก็ได้ลงมาจากบนต้นไม้แล้วนะครับผม
ใช่ ไม่เจออะไรเลย
เมื่อกี้ขึ้นไปเจออะไรปะ
ไม่เจออะไรเลยเว้ย
โหพี่
ขึ้นไปนึกว่าจะเจอนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนแน่นอนนะผี
คือเรามากันห้าคนพี่
อาจจะเป็นผีป่าก็ได้นะทุกคน
พี่คิดในใจพี่คิดว่าแต่ก่อนจะมาแล้วคือถ้าเจอวันนี้เรามากันยังไงถ้าเจอพี่ก็จะขึ้นไปดูให้เห็นกับตาเลยว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ขึ้นไปแล้วสรุปไม่มีอะไรเลย
เออ ใช่ โหเมื่อกี้เนี่ยมันนั่งชี้หน้าเราบนต้นไม้นะทุกคน
ใช่ มันยามเราไง เราก็เลยขึ้นดู
พี่ตาขึ้นไปดูก็ไม่เจออะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวเราทั้งห้าคนเนี่ยจะ นั่งดูสักพักนึงนะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะขอตัวเข้านอนต่อเลยนะครับผม
ใช่
เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ดีนะเขาไม่ทำอะไรเรานะเขาแค่แบบ
ใช่
สีหน้า
ชี้หน้าเราอะ
ทีหน้าเราเฉย
แล้วก็ฝนเนี่ยก็ตกปล่อยๆไม่ปล่อยอะตกแรงเลยนะครับผม
แรงเลย
หนักขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะนอนได้เปล่านะครับผมก็โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผมขอตัวเข้านอนต่อเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้เราทั้งห้าด้วยนะครับพี่ๆโหฝนตกแรงมากโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ